ดีครับหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ ครับวันนี้เราเข้ามาพยากรณ์ดาวพุธนะครับ ผมดาวพุธเลข4ครับจะมีการย้ายนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกา65 ถึง 4 กุมภาครับ ยาวๆกันไป 2 เดือน 3 เดือน จะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นในแต่ละราศีกันบ้างนะครับผม เรามาดูกันที่ดาวสี่นี้ได้มีการย้ายเข้ามาใน ราศีธนู ดาวสี่เป็นดาวธาตุน้ำมาเข้าเรือนธาตุไฟ ราศีธนูเป็นเรือนธาตุไฟนะครับน้ำกับไฟชนกันอ่ะแน่นอนละความเป็นน้ำนั้น ไม่เป็นน้ำ ที่มั่นคงเสมอไปความเป็นน้ำนั้น ความร้อนลองท่านผู้ชมลองนั่งนึกนะครับว่าข้างล่างเป็นเตาแก๊ส เอาน้ำใส่หม้อแล้ววางอยู่ข้างบนน้ำก็จะเดือดก็เลยบอกว่าน้ำนั้นไม่ได้มีความเป็นน้ำที่นิ่งอยู่เสมอไปละ น้ำนั้นจะต้องปุ๊บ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 อยู่ตลอดเวลา ถ้าเปรียบเป็นดาวของคำพูดเป็นดาวของไหวพริบนั่นก็แสดงว่าจะมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีอ่ะลืมบอกท่านผู้ชมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ ธาตุนี้เป็นธาตุเรือนนี้เป็นธาตุไฟ ไฟแห่งการศึกษานะครับครับถ้าเรื่องของหัวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานั้น ซิกแซกซิกแซกซิกแซกได้ดีแน่นอนครับทุกอย่างไม่ชอบไปตามกฎไม่ตามเกณฑ์ครับกูจะชอบเฮ้ยกูขอไปอ้อมก่อนเดี๋ยวเข้ามาหรือเราจะชอบ shortcut เล่นทางลัดเลยละกัน ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของดาวสี่ที่จะตอบแต่ส่วนน้ำที่ร้อนนั้น เปรียบได้กับคำพูดนะครับ ของความ ไวของใจใจมันไวเกินไปคำพูดก็เลยออกมาเร็วเกินไป ก็เลยจะตอบว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นข้อเสียนะครับของดาวที่จะมาเข้าในจุดนี้นะครับ ส่วนแต่ละเรือนของแต่ละราศีนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ครับมาที่การพยากรณ์ราศีเมษนะครับดาวพุธย้ายเข้ามาเอามาที่ราศีเมษนั้นเป็นอย่างไรอยู่ตรงไหนตรงนี้ ราศีเมษตรงนี้ปุ๊บ ดาวพุธวิ่งเข้ามาในภพที่ 9ภพสุภะนะครับผม ภพแห่งความดีภพแห่งการศึกษา ครับ ที่เมื่อกี้เราได้เกริ่นไปแล้วว่าดาวพุธนั้น มีลักษณะของ ไหลเวียนวิ่งชุบชับชุบชับ เรื่องของการศึกษานั้นก็อย่างที่บอกไปว่าจะมีเกณฑ์ที่ มีความคิดเฉียบแหลมมีความคิดซิกแซกมีความคิดที่ไม่ค่อยอยู่ในกรอบบ้าง จะชอบคิดอะไรที่มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอทางลัดละกัน ครับไม่เป็นไรครับอะไรดีก็ทำไปถนัดแบบไหนก็ทำไปนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าประหยัดเวลาได้ เรามาพยากรณ์กันตามเรือนด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับเรือนแรกนะครับเรือนของสหัชชะ เรือนที่3 1 2 3เรือนสหัชชะนั้นเป็นอย่างไรบ้าง พอมาเข้าภพสุภะอ่ะแสดงว่าดีละ ภพนี้ความดีความงามการศึกษาอย่างที่เราบอก ลักษณะนี้ ในช่วงเวลานี้นะครับจะมีการติดต่อ กับพี่น้องญาติญาติหรือเพื่อนฝูงก็ตามมีการไปมาหาสู่กัน ใช่ครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็ เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เสมอ ก็ Happy New Year ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยครับ ครับส่วนอันดับที่2เกณฑ์ของอรินะครับผม เกณฑ์ของอริจะวิ่งเข้าสุภะครับ อรินั้นหมายถึงอะไรอรินั้นเราก็หมายถึงศัตรูคนที่ไม่ชอบเรา คนที่จะคอยแทงหลังเราอยู่ตลอดเวลา ครับชั่วโมงนี้เข้าสุภะ มันหมายถึงว่า จากการที่เคยเกลียดกันจากการที่ไม่ชอบหน้ากัน วันนี้ศัตรูกลับมาเป็นมิตรได้แล้ว ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าคนเราอย่ามีเลยครับศัตรู มันเป็นช่วงเวลาที่ดีๆที่เราจะ รักษาสิ่งตรงนี้เอาไว้นะครับ ครับส่วนอีกเกณฑ์หนึ่งที่จะพยากรณ์ดาวพุธในจุดนี้ ก็คือเรื่องของอริภพนี้ ภพอรินั้นหมายถึงเรื่องของ อุปสรรคหมายถึงเรื่องของการงานที่จะติดติดขัดขัด ครับ เข้ามาภพสุภะ ก็คือ การงานนั้นจะมีปัญหาจะมีงานเหน็ดเหนื่อยให้แก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา ปัญหานั้นทำแล้วจะประสบความสำเร็จแต่ทุกอย่างต้องใช้ความสามารถใช้ความอดทน แล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับ ถ้าถามว่าราศีเมษนี้เป็นอย่างไรตอบว่าดีนะครับ ทุกอย่างอยู่ในเหตุอยู่ในผลหมดความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับสำหรับเรื่องของงาน ครับก็ก่อนจะจบคลิปผมก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่า เรื่องของดาวสีที่จะเข้าในตำแหน่งนี้นะครับ อย่าใจร้อนอย่าใจเร็วทุกอย่างไปเป็นขั้นเป็นตอนอย่ารีบตอบตกลงคิดดีๆ ปฏิบัติ ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยากได้อะไรค่อย say yes ทีหลัง ครับมีสตินะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ดาวพุธที่ย้ายเข้ามานะครับผมเข้าสู่เรือนธาตุไฟ ราศีธนูนะครับ ครับเกณฑ์นี้นะครับก็มีเล็กๆน้อยๆบางอันก็มี factor ที่ใหญ่ บางอันก็นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าดาวสีนั้นอาจจะยังไม่ใช่ดาวที่ใหญ่มากไม่เหมือนดาวพุธไม่เหมือนดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหูนะครับมีการย้ายโคจรไปเรื่อยๆ ปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่ดีเข้ามาก็ณระดับหนึ่ง ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนดวงอะไรมากมาย ครับเกณฑ์เหล่านี้นะครับ ถ้าอันไหนดีครับก็ลุยมันไปอันไหนไม่ดีก็ระวังนะครับผมครับก่อนจะจากกันคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ